สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ฝั่งอันดามันนะครับ จังหวัดสตูลนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาดูฟาร์มกุ้งนะครับผมที่มีการใช้หลักการลดต้นทุนนะครับผมมาลดต้นทุนในการผลิตเพื่อให้สามารถแข่งขันได้รวมถึงนะครับผมการจะขายกุ้งณปัจจุบันนะครับ ต้องวางแผนการเลี้ยงการผลิตการปล่อยให้ดีนะครับ เพื่อให้ไป matching กับตลาดที่เรามีอยู่นะครับผมที่นี่มีตลาดท้องถิ่นนะครับผมตลาดแม่ค้าจากภายในพื้นที่แล้วก็จากต่างประเทศด้วย รวมถึงขายห้องเย็นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวางแผนกันยังไงในการเลี้ยงนะครับ และที่สำคัญก็คือฟาร์มที่เป็นมาตรฐาน ASC เราจะมาดูกันว่า ASC Farm เนี่ยสิ่งที่เขาให้ความสำคัญหรือ requirement ของทางมาตรฐาน ASC เขาเน้นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับที่อ่างทองฟาร์มจังหวัดสตูลครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางผู้จัดการฟาร์มอ่างทองฟาร์มนะครับคุณกำธรพลผลสวัสดิ์สวัสดีครับพี่เนตครับหรือพี่เนตของเราครับผมก็
สวัสดีครับ
อย่างที่ทราบกันวันนี้สถานการณ์ของเราอยู่ในจุดที่ว่าเราเลี้ยงกุ้งเนี่ยเราเลี้ยงกุ้งได้ทุกคนละไม่ได้มีปัญหา
ครับ
แต่เขาเนี่ยเลี้ยงไงให้มันมีกำไรแล้วลดต้นทุนอ่างทองฟาร์มของพี่เนตก็คือที่พี่เนตเป็นคนรับผิดชอบอยู่เนี่ยเราก็เหมือนกับว่า ยึดในเรื่องของตัวหลักการลดต้นทุนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับตรงนี้ในเรื่องของตัวการวางแผนการลดต้นทุนของเราเนี่ยเราทำยังไงบ้างครับหลักปฏิบัติในฟาร์มของเรา
หลักปฏิบัติของเราก็คือนะครับเราก็ยึดถือว่า หนึ่งเราต้องมีการวางแผนการเลี้ยงก่อนนะครับว่าเราตั้งเป้าก่อนว่าเราจะปล่อยอัตราการหนาแน่นเท่าไหร่
ครับ
เราจะไปที่เป้า ที่ไซส์ไหนนะครับแล้วก็ หลักการจัดการ โดยที่ทางฟาร์มทำก็คือหนึ่งก็เหมือนการ เตรียมน้ำระหว่าง การเลี้ยงนะครับก็คือ ทางฟาร์มอาศัยการพักน้ำที่ค่อนข้างที่จะนานและก็การเดินทางน้ำค่อนข้างที่จะยาวเพื่อที่จะลด การใช้สารเคมี
ครับ
ภายในฟาร์ม
ครับก็คือเราเขาเรียกว่าลดการใช้สารเคมีในขั้นตอนการเตรียมน้ำเปลี่ยนเป็นในเรื่องของตัวการพักน้ำที่ค่อนข้างนาน
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการ ต้นทุน ค่าไฟฟ้า
ครับ
นะครับเราก็มีการเปิด เครื่อง 100% หลัง 4 ทุ่มเป็นต้นไปครับ
ก็คือเป็นช่วงเวลา off peak
ครับ
ของที่ว่าเราจะได้ค่าไฟที่ในราคาถูก
ใช่ครับ
ก็คือก่อนถึง ก่อนถึงช่วง6 โมงเช้าเราก็จะเปิดเครื่องของตัวเครื่องตีน้ำให้อากาศช่วงนั้นเน้นไปทางนั้นด้านนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องการจัดการของอาหารนะครับ
ครับ
เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าต้นทุนที่สูงก็คือต้นทุนการเครื่องค่าไฟฟ้าแล้วก็
ครับ
ค่าอาหาร
อืม
สำหรับการเลี้ยงกุ้งที่ค่อนข้างจะสูงถ้าเรามีการจัดการบริหารที่ เหมาะสมตามไซส์ขนาดกุ้ง ในการเลี้ยง มันก็ช่วยลด อีกระดับหนึ่งครับ
ครับเดี๋ยวถามพี่เน็ตก่อนว่าในส่วนของตัวฟาร์มเราเนี่ยในพื้นที่เนี้ยเรา ตลาดปลายทางของเราคือที่ไหนที่ target ในการเลี้ยงเรามีการวางเป้าหมายการเลี้ยงของเรายังไงบ้างอย่างเช่นเรื่องของตัวเราจะวางแผนการจับกุ้งกี่รอบแล้วก็จับกุ้งที่แต่ละรอบเนี่ย partial size ไหนบ้างจะได้วางแผนให้มันตรงกับกุ้งที่เราปล่อยเรามีการหลักการในเรื่องของการวางแผนตรงนี้ยังไงบ้างพี่
ก็คือเป้าหมายของเราก็คือเหมือนเราจะเน้น ทางฝั่งของสตูลเนี่ยเขาจะขายแม่ค้าเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นที่ต้องการของแม่ค้า
อืม
เป็นส่วนใหญ่ก็คือเราจะมุ่งไปที่เป้าที่แม่ค้าต้องการเหมือนไซส์ประมาณ60ตัวอย่างเงี้ย60ตัว40ตัวอย่างเงี้ยแม่ค้าก็ต้องการ
ก็คือแม่ค้าในพื้นที่แถบสตูลนี่คือก็จะต้องการกุ้งไซส์นี้
ครับแล้วก็ขายแม่ค้าต่างประเทศคือแม่ค้ามาเลเซีย
ก็คือแล้วก็จะมีตลาดต่างประเทศเข้ามาด้วยมาเลเซียเท่ากับว่าการเลี้ยงกุ้งของเราเนี่ยสายพันธุ์กุ้งเราก็เน้นในเรื่องของตัวไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโตเร็วมากนักหรือว่าไม่ต้องเป็นต้องไซส์ใหญ่ขึ้นถึงขนาดแบบว่าต้องประมาณสัก20ตัวหรือ10ตัว10กว่าตัวโลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เน้นอะไรครับสายพันธุ์ตรงนี้ที่เราเลี้ยงกัน
ที่นี่ก็เป็นทรายขว้าและบูรพาครับ
ครับผมก็คือเน้นเรื่องของตัวความทนทานเป็นหลักนะครับแล้วเรื่องของตัวที่ตั้งฟาร์มของเราเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราได้เปรียบในการเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงได้ง่ายขึ้นก็คือในเรื่องของตัว
ใช่ครับ ของคือฝั่งนี้จะมีน้ำขึ้นน้ำลง
ครับ
วันหนึ่งสองรอบนะครับ แล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะ เหมาะสำหรับการเลี้ยง
น้ำค่อนข้างจะสะอาดกว่า
ใช่ครับ
ทางฝั่งอีกฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยใช่ไหมครับผมทำให้เหมือนกับว่าการเลี้ยงของเราเนี่ยเรื่องของคุณภาพน้ำเราก็ช่วยได้เยอะเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เวลาขั้นตอนการเตรียมน้ำก็อย่างที่พี่เนทบอกไม่ต้องใช้สารเคมีมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัดตรงนี้ไปเลย
ใช่ครับ
ต้นทุนเราลด แล้วเรื่องของตัวลูกกุ้งเราก็เลือกใช้สายพันธุ์ที่แบบว่ามีความค่อนข้างทน
ใช่ครับ
เลี้ยงค่อนข้างง่ายอัตราความหนาแน่นก็พอดีพอ ประมาณ
ให้เหมาะสมกับพื้นที่ครับที่นี่ก็อยู่ประมาณ 150,000 ตัวต่อไร่ครับ
150,000 ตัวต่อไร่ก็ถือว่าเป็นระดับที่หนาแน่นปานกลาง
ครับ ใช่ครับ
แล้วนี่คือเราก็ด้วยความหนาแน่นระดับนี้เราก็เลี้ยงได้ตลอดไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้คือเรื่องของตัวการจัดการเรื่องของตัวสารเคมีลดต้นทุนในการเตรียมน้ำพลังงานเครื่องตีน้ำในส่วน
การจัด
เปิดในเรื่องของตัวให้มันแบบว่าช่วงค่าไฟ off peak
ใช่ครับ
นอกจากนี้เรื่องของการจัดการอาหารมียังไงบ้างครับพี่เน็ตครับ
การจัดการอาหารของเราก็คือเราจะเดินตาม เราจะตั้งว่ากุ้งไซส์นี้ เพดานอาหารอยู่ประมาณเท่าไหร่
ครับ
เราก็ต้องเดินตามเพดานตาม คือให้เหมาะสมกับความต้องการของกุ้งครับ ครับ แต่ละไซส์คือ เราจะมีกำหนดเพดานอาหารไว้ครับ
ครับก็คือเราจะมีเรื่องของตัวเพดานอาหารที่เราในแต่ละวันแต่ละไซส์ว่าถ้าสมมติถึงไซส์นี้
ใช่ ครับมันสมควรกินเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ก็จะให้ ครับผม
เราไม่ให้เกินจากนั้นครับ
ครับไม่เกินจากนั้นเพราะว่าเรามีเป้าหมายแล้วเรามีวางแผนแล้วเรามีเป้าหมายในส่วนของตัวไซส์กุ้งที่เราจะจับ
ใช่ครับ
ขายแล้วถูกไหมครับ ตรงนี้ครับพี่เน็ต เรื่องของตัวอาหารขอนิดนึง ที่นี่เราใช้อาหาร
ครับทางเราก็ใช้ อาหารของไทยยูเนียนเป็นหลักนะครับก็คือ ข้อดีของไทยยูเนียนคือมาตรฐานคุณภาพก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับอัตราการแลกเนื้อ ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับก็ทางฟาร์มก็อยู่ประมาณ 1.2 1.3 นะครับอัตราการแลกเนื้อ
ตอนนี้คือพอหลังจากมีอาหารเบอร์ 2S มาเนี่ยครับ ได้ใช้เบอร์ 2S ของไทยยูเนียนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อาหารเบอร์ 2S นะครับ อาหารเบอร์ 2S นะครับเม็ดค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการเลี้ยงกุ้งในยุคปัจจุบัน นะครับเหมาะสำหรับการเลี้ยงกุ้งในยุคปัจจุบัน แล้วก็ อาหารเบอร์ 2S นะครับที่สังเกตนะครับ จากที่กุ้งกินนะครับก็ จะสังเกตได้ว่ากุ้งได้ไซส์ที่เสมอ นะครับความคงทนของเม็ดอาหาร ในน้ำค่อนข้างที่จะดีมากเลยแล้วก็ไม่ละลายน้ำฝุ่นค่อนข้างที่จะน้อยส่งผลทำให้คุณภาพน้ำดีกว่ารอบที่เราไม่ได้ใช้เบอร์ 2S นะครับ ประมาณนี้ครับ
โอเคตรงนี้คือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราจัดการคุณภาพน้ำแล้วก็ทำให้การเลี้ยงกุ้งของเราค่อนข้างจะโอเค
ใช่ครับ
ค่อนข้างคุมได้ดีนะครับผมครับโอเคมาในส่วนของตัวเรื่องของเป้าหมายการเลี้ยงบ้าง
ใช่ครับ
เอาเรามีการพาเชี่ยวยังไงที่ไซส์เท่าไหร่ครับพี่เนทของฟาร์มเรา
ของเราก็ที่พูดเลยครับของเราก็คือปลาเชี่ยน 2-3 ครั้งถึงจะปิดบ่อนะครับ ปิดบ่อก็ประมาณไซส์ 30 ปลายๆ
อืม
นะครับ แล้วก็ปลาเชี่ยน ก็ไซส์ที่แม่ค้าก็ประมาณ 60-40 ตัว
อืม
นะครับ
ครับก็คืออยู่ที่ความต้องการของแม่ค้า
ใช่ครับ
แล้วก็ปิดบ่อที่ประมาณ30ปลายๆ
ใช่ครับ
มีเข้าห้องเย็นบ้างไหมครับผม
มีบ้างครับ
ก็คือเราก็วางแผนเกลี่ยให้มันแบบเหมาะสมก็คือสมมติว่าไซส์ห้องเย็นเราก็จะล็อกไว้ให้เท่านี้แต่ส่วนไซส์อื่นก็จะเป็นแม่ค้า
นะครับ ใช่ครับ
ไปในส่วนของการจัดการ
ครับ
ครับผมตรงนี้ครับ ที่ได้ทราบมาว่าที่อ่างทองฟาร์มเนี่ยเราเป็นฟาร์มของ ASC มาตรฐาน ASC ด้วย
ใช่ครับ
เราทราบอยากถามว่าทำไมเราถึงเห็นความสำคัญของตัวมาตรฐานนี้ครับ
ก็คือทางด้านของสิ่งแวดล้อมและก็การมีส่วนร่วมกับสังคม
สิ่งแวดล้อมหมายถึงว่าการเลี้ยงกุ้งของเราเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่กระทบต่อ
ไม่กระทบต่อสภาพแวดล้อมโดยรอบ
สภาพแวดล้อมใช่ครับ
นะครับยังไงบ้างพี่ในการจัดการของฟาร์มเรายังไงบ้างครับ
ก็คือเหมือนถ้าเราดูดเหมือนดูดของเสียตะกอนลีนกลางบ่อนะครับเราก็จะมีบ่อเก็บตะกอนนะครับบ่อเก็บตะกอนแล้วก็บ่อตกตะกอนน้ำก่อนที่จะปล่อยออกสู่ภายนอกแล้วก็เหมือนน้ำที่ หลังจากจับกุ้งนะครับ เราก็ต้อง มีการวัดค่าน้ำให้ได้คุณภาพน้ำตามที่ประมงหรือว่า ทางด้านประมงหรือว่าทางด้านบริษัทเขากำหนดถึงที่จะปล่อยออกได้สู่ภายนอก
หมายถึงว่าคุณภาพน้ำที่เราจะปล่อยออกจากฟาร์มเนี่ยที่เราใช้เลี้ยงกุ้งเนี่ยเราก็ต้องมีการแบบว่าบำบัด
ใช่
ตามในเรื่องของตัวให้มีค่าตามหลักเกณฑ์ของทางทช.หรือว่าทางสิ่งแวดล้อมเขากำหนดเอาไว้ถึงจะปล่อยออกได้ตรงนี้คือจะเป็นในเรื่องของตัวการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับผมการจัดการเรื่องของตัวการเลี้ยงภายในฟาร์มให้ดีไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนรอบข้าง
ใช่ครับ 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 ครับ ใช่ ครับ
อันนี้คือหลักสำคัญของ ASC
ใช่ครับ
ซึ่งผมก็ว่าหลายๆฟาร์มก็ทำอยู่แล้วนะ
ครับ
คิดว่าน่าจะผ่านกันไม่ยากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นอกจากนี้เรามีอะไรครับที่เราทำในเรื่องของตัวมาตรฐาน ASC ที่เราให้ความสำคัญหรือเขาแบบว่า require มา
ก็เหมือนแม่กุ้งหลุดรอด ออกสู่ภายคลองธรรมชาติ
ไม่ให้กุ้งหลุดลอดสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก
ครับ
โอเคเพราะว่า
ก็มีตะแกรงกั้นคืออวนอะไรคือต้องป้องกันค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับก็คือป้องกันไม่ให้กุ้งที่เราเลี้ยงเนี่ย
ครับ
หลุดออกไปสู่ธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมภายนอก
ใช่ครับ
ก็เพราะว่ากุ้งขาวก็ถือว่าเป็น alien species
เรื่องสปีชีส์ครับ
นะครับผมตรงนี้ก็คือเป็นหลักในการจัดการในเรื่องของตัวไม่ให้มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมหนึ่งในมาตรการที่เขาอยู่ในนั้นแล้วเท่าที่มาเห็นก็คือมีขุดคูน้ำรอบฟาร์มด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมอันนี้ดักไม่เรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นความเค็มหรือผลกระทบจากเรื่องของตัวน้ำแล้วก็เรื่องของตัวกุ้งด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือหลักสำคัญก็คือสิ่งแวดล้อมไม่กระทบ
สิ่งแวดล้อมครับ
ทำ ASC แล้วได้อะไรพี่
ASC ก็คือทำ ASC ได้อะไรก็ คือมันได้เป็นที่ยอมรับของตลาด
ครับตลาดเขามีถ้าตลาดไหนมีความต้องการอยากได้กุ้ง ASC คนซื้อก็จะมาเข้ามาหาเราเขาก็จะแบบว่า
ใช่ครับมันซื้อขายได้ง่าย
ซื้อขายได้ง่ายห้องเย็นก็คือเขาแบบว่าโอเคขอฟาร์มนี้เลยเพราะว่ามี
ครับ ใช่ครับ
ASC มา Certify เราก็สามารถที่จะขายกุ้งได้ง่ายอันนี้คือข้อดีที่เราได้รับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมโอเคสุดท้ายครับพี่เน็ตอยากจะฝากอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงการวางแผนการเลี้ยงให้มันมีกำไรแล้วก็เรื่องของตัวมาตรฐานฟาร์มนะครับผม
ก็คือนะครับทุกวันนี้นะครับการเลี้ยงกุ้งก็ค่อนข้างที่จะ
เหนื่อย
เหนื่อย
ไม่อาจจะไม่ยากแต่ว่าเหนื่อย
แต่ว่าเหนื่อยไม่ยากอยู่ที่ว่าใครที่จะแก้ปัญหาหน้างานได้เร็วกว่านะครับ
ครับ
ก็สามารถไปต่อได้แล้วก็แต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันอยู่ที่เราจัดการแต่ละพื้นที่ของเราเองนะครับว่าเราเรียนรู้จากพื้นที่ของเรา นะครับว่า มันเหมาะสมกับ การเลี้ยงประมาณไหนเราก็จัดการให้ถูกต้องได้ถูกวิธีมันก็สามารถเลี้ยงได้ครับ
ครับผมเป็นข้อคิดดีๆจากทางพี่เน็ตอ่างทองฟาร์มนะครับก็เลี้ยงกุ้งไม่ยากนะครับแต่เหนื่อยทำไงให้ได้กำไรซึ่งอยู่ที่การวางแผนให้เหมาะสมแต่ละพื้นที่แล้วก็เรื่องของตัวตลาดด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือจะทำให้เราขายง่ายในตลาดโลกก็เรื่องของตัวมาตรฐานอย่างที่เราทำก็คือ ASC ตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานสำคัญที่ทางสากลทางตลาดที่เขา
ครับ
ให้การยอมรับนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่เน็ตนะครับผู้จัดการฟาร์มของอ่างทองฟาร์มมากที่มานั่งคุยกับเราและให้ข้อมูลของเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ